สวัสดีครับ ผมพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี พาวเวอร์ ครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วันครับ
หกเดือนกว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บางเทามวยไทยครับ
อยู่ที่
ภูเก็ตครับ
ตอนนี้ไปอยู่ที่นู่นกันหมดเลย
ครับ
มีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ก็มีพุทธจอมโหดเพชรทองแสงแล้วก็ฝรั่งต่างชาติครับ
ครับอ่าก็ ก็คือพวกพี่ๆในค่ายที่จากนี่ไปอยู่ที่นู่นกันหมดแล้วเนาะก็เลยเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมกัน
ครับ ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
สิบเก้าย่างยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
หกสิบหกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยรุ่นพี่นะ
ครับ
โปเยเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็พี่เขาก็อาวุธหนักแรงครับ
อืมวันนี้มาเจอโปเยนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เราดูบนเวทีครับ
อ่าเดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราก่อนแล้วแก้ไขอาวุธขึ้นไปเดียวเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ราชดำเนินเนี่ยครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
วันนั้นต่อยกับแสนวิทิตครับ
เป็นบ้าง
แพ้ครับ
พลาดแพ้คะแนนเหรอ
ครับ แพ้นอกครับพลาดแพ้นอก
มาโดนอะไร
โดนศอกครับ
ขอหล่นเลยจังหวะกาดตก
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ต่อยอะไรอ๋อก็เวทนี้เลยเด็ก็เวทเดิมเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้
ยี่สิบสามร้อยยี่สิบสาม สบายสบายครับ
มาพอดีเลยผ่านเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พอมาแจ้งเกิดนะเอาชนะรุ่นพี่เลย
ครับ ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็สี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาตอนนี้ของเราหลัก
หกสิบเจ็ดสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้เปิดหัวคู่เอกด้วยนะของเราคู่เอกด้วยอ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีก่อนครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ